สวัสดีครับพบกับช่องบ้านไร่ไดมอนด์ครับเมื่อนี้มา ส้มหวายน้ำล้นครับผม มาเบิ่งบรรยากาศของการทำมา หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮานะครับ หาปลา นี่ครับ ปลาซิวน้อย โอ้เป็นตะมวน หาง่ายปลาไหม โดดโดนโดนนี่ครับนี่ครับ หัวล่ะเอ้ย พูดนะ ปัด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  คักแท้ นะครับบรรยากาศปลาไหมปลาสะออนแท้ โอ้ยหลายแท้ พูดนะพูดนะข้าวเดี๋ยวว่าเป็นโล่ปะเตีย โอ้ยปลาไหม นะครับบรรยากาศ ปลามันเบิ่นเล่นน้ำครับปลาเจอน้ำไหม โอ้นะครับ ยกสะดุ้งก็มี กงกงบางนี่กงกง นะครับเพิ่นได้หลาย
มันตัวใหญ่มันบ่หลายที่ละจ้ะ
อ๋อปลาอีหยังล่ะเนี่ย
ตัวใหญ่มันหน่อยมื้อนี้
ไป
ปลาขาวตัวนี้
ขายร่วมกันไปบ่บัด
จ้ะขายรวมกันเลย
มันมีแต่ตัวน้อยๆเสียวอยู่บ่เธอ
เออนี่แหละเขาเอิ้นปลาซิววันนั้นนั่น
มันมีตัวน้อย เพื่อ
นี่ละจ้ะไปหมุกแซ่บคือหยังนี่
แม่เรามาตัวใหญ่
โลเท่าไหร่นี่โล
โล80จ้ะ
80
บ่มารอบก่อนเนี่ยแต่ใส่จังซี่
จ้ะ
ปลาขาวเนี่ยโลเท่าไหร่ท่านี่
นะ
ตัวนี้ก็โล60จ้ะ
อ๋อเป็นแต่เฮ็ดไปยังไปปลาแดกน้อยติ
แม่นจ้ะ
ครับปลา
มานี่นะกุ้งบอย
เอ้ย
เอานี่เนาะสันเนาะ อยากได้ตัวใหญ่เด้ยายเราได้ตัวใหญ่บ่เจ้าเดียวกันกับยายอยู่นั่นบ่
มาหมองนี่มันคือนั่น
แม่นจ้ะเพราะว่าไม่ยายมันบ่ได้เลือกเพราะว่าข่อยเอา
โอ้
มันคือโดด
บัตรแล้วก็เลือกอยู่นี่เลย
งั้น
มันคือบ่โดดบ่ดีคือทางพ้น
เอา2 โลมันแล้วแต่มือบางมือ
มันสิได้บ่ถึง2 โล
บ่ถึงบ่
ละแม่นสิได้ประมาณโลนี่ละ
ไปสั่งเบิ่ง
ละอาไปสั่งให้หน้านะลูกเอ้า
อันนี้ครับ
แม่ละ
ปลาขาวอันนี้ครับ
ไผสิตักปลา
เอามาเดี๋ยว
จ้ะ
อันนี้โลละ
สั่งกับยายเลย
จ้ะ
60 โล
เนาะ
จ้ะ
60ได้ไปปลาเนี่ยปลานี่ปลาซิว
อันนี้ปลาซิว
ปลาซิวเอาปลาซิวเอาโลละ
ปลาซิวเข่าเขาเอิ้นเข่าเลยล่ะ
ปลาซิว
แม่นจ้ะปลาซิวขาวแล้วคนก็เอิ้นปลาซิวอ้าว
ปลาซิวเอาโลละ
แม่น
80 บาทโอ้เดี๋ยวมื้อเฮาไปซื้อตรงแม่
เขาให้คนอื่นมาเฮ็ดคือบ่
กะมาเฮ็ดได้อยู่ค่ะทางนี้เพราะว่าทางนี้เขาตรงนั่นนะคือพอคอยตรงคือ
อันไหนก่อ
กันคือพากันมาหาคือจังซั่นนั่นได้อยู่จ้ะ
อ๋อ คันเสียงเสียบ่ได้ติ
บ่ ทางนี้มันเศร้าดูแต่มัน
เออ
ทำแล้วคันเจ้ามาแบบกำลังแดดกำลังอยู่ซื่อซ้ำนี่นั่น
คือเฮ็ดดีแท้
เจ้าก็ทนเสียเอาดอก
โอ้คันนั้นคันแดดออกมันสิโดดดี
จ้ะ
เป็นยามมาขึ้นบ่โดดติ
บ่นับย่ำขึ้นบ่โดด
เอามันคือสิโดดได้ยามมาเว้น
บ่ฮู้คือกันย่ำขึ้นนั่นบ่โดด
โอ้ย เฮ็ดมันก็มันก็สั่นบ่ได้ติ
จังซั่นนั่น
นั่นไหม
มันอันนั้นมัน
เพิ่นไอ้
มันแล่นขึ้นแล่นลงมันปลามันบ่โดดแต่กี้ก็เอาไปไว้หั่นล่ะจ้ะ
บ่ คันผมมาเฮ็ดจังซั่นนั่นมีเฮ็ดอยู่หม้องนั้นได้บ่
หาพ่อใหญ่เด้อ
เตี้ยไสพ่อใหญ่ผู้เจ้าของ
นั่นล่ะพ่อใหญ่เจ้าของ
ใส่อันผู้เสียลายเห็นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ยอย่ามาเฮ็ดนั่นดอก บ่มันเคยเฮ็ด มาแต่เมื่อมาแต่พูดเองดอกสวรรค์บ่เคยเห็น <laughs> อย่ามาเฮ็ดเหรียญแล้วมึง <laughs> โอ้บ่เคยพอหาป่าแนวนี้นอนว่าหาง่ายแท้ อยู่พุ่นมีแต่ใส่ม่องใส่ด่างว่าซั่น
เดี๋ยวมันยกขึ้นทางแบบก็เลยบ่
โอ
อาหารของคือดีสะดุ้งมันก็ยกขึ้น
้
ได้หลายเติบ
จังซี่แล้วนางเฝ้าได้กันเนาแล้วนี่มื้อนี้บ่ได้จักโลแล้วมื้อนี้
จักสิว่าได้จักโต
บ่เป็น10แล้วติ
หอยแม่เต็มนี่เกือบเครื่องทั้งอันนั้นแดง
ทางไหน
ทั้งแดงทั้งน้ำแข็งนั่นมีแต่ปลา
ปาด บ่ได้เป็นกระสอบมันติ
ก็สิได้อยู่ มันกำลังได้น้ำลดนี่ล่ะมันน้ำมันขึ้นมาหันก็บ่ได้มันตรงบ่ได้ตรงได้แต่ยามน้ำมันลด
ว่าไม่เสียเพราะไงเนี่ยเสียค่าที่ป่ะเนี่ย <laughs> เสียค่าที่ป่ะเดี๋ยวมา หานั่งต่อฟังเพิ่นเนี่ย <laughs> โอ้ขอท่าขอท่า ก็สีลายเนาะ ไปย่ามันน้ำขึ้นฮอดพี่ป่ะครับนี่
แล่นจนฮอดกกอยู่ห้าพูดสิ
ป๊าด
เกือบ กว่าข้าง
โอ้ คัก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  โอ้ยนั่นแม่คือโดดคักโดดเนี่ยเถอะ
ข้าง เป็นงูนั่นน่ะ
ผมครับทางผลให้โดดคักคุณนะ วงนงโอ้ยอูทางเสียว ปูน่ะ เบิ่งครับป่า ทุ่มเมืองแล้วจับ เอ้ยแต่สวรรค์ หาง่ายคักป่ากูน่ะ ครับครับครับนี่ครับบรรยากาศหาอยู่หากินตามไทยบ้าน อีสานว่าเฮานี่คือ เมืองอุบล อำเภอน้ำขุ่นจังหวัด อุบลราชธานีพูดครับป่าแตกสวดสวดอยู่ โอเคครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปคำเช่นนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามายามใหม่ เดี๋ยวมื้อไปเตรียมอุปกรณ์มาก่อนโอเคครับผมสวัสดีครับ